สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำมักกะโรนีผัดหมูใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ด้วยซอสผัดอเนกประสงค์นะ อาหารจานนี้นะคะ เด็กๆหลายคนโปรดปรานนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ด้วยรสชาติที่เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราจะเลือกใส่ลงไปนะ จะเป็นหมูไก่กุ้งปลา ไส้กรอกแฮมหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ใส่อะไรเข้าไปก็เข้ากันได้ดีทั้งนั้น
สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะ ผู้ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเกือบๆ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้อันนี้เกาะตัวกันปู้เหยาะน้ำมันนิดนึงค่ะ จะใช้เวลาต้มประมาณ 8-9 นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางไฟแรงในการต้มได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะในการทำมักกะโรนีผัดซอสมะเขือเทศนะคะของเรานะคะ ก็จะมีมักกะโรนีต้มสุกค่ะ อันนี้ที่ต้มเสร็จแล้วนะ ปู้แบ่งมานะคะ 150 กรัมค่ะ หอมใหญ่นะ หอมใหญ่หั่นนะคะ ครึ่งหัว กระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนสับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นเนยสดค่ะ อันนี้ประมาณ เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่จะขอใช้ต่อ1ที่นะ ผู้จะใช้2ฟองนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ 3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะคะ จะใส่ไป1ช้อนชานะคะ มีตัวซอสนะคะ ซอสผัดอเนกประสงค์ของเรานะคะ อันนี้เตรียมไว้1ช้อนโต๊ะนะคะ มีหมูค่ะ อันนี้เป็นหมูหมักกับ น้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ หมูนี่ใช้ประมาณสัก50กรัมนะคะ แล้วก็เป็นผักค่ะ อันนี้ก็กะกะเอานะ เป็นผักแช่แข็งนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพด แครอทนะ แล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ อันนี้ประมาณสักครึ่งถ้วยนะคะ กระทะตั้งไฟกลางนะคะ อันนี้ปู้จะผัดด้วยน้ำมันมะกอกนะ ใครมีน้ำมันอะไรก็ใส่ไปนะคะ น้ำมันพืชธรรมดานั่นแหละค่ะ เนยสดนะคะ จะใส่ลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใครต้องการลดต้นทุนถ้าเผื่อทำขายตามร้านอาหารตามสั่งราคาไม่แพงนะคะ ทั่วๆไปก็ใส่เป็นมาการีนได้ค่ะ จากนั้นผู้จะนำกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ลงไปพร้อมกันค่ะ ไปผัดนะคะ จนหอมใหญ่เขาสุกใสนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปผัดค่ะ เดี๋ยวปู้จะขอใส่ตัวผักแช่แข็งลงไปก่อนนะคะ ลงไปด้วยนะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ มันยังแข็งๆอยู่เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปผัดเขานะคะ พอไข่เริ่มเซตตัวนะคะ ก็ยีให้ไข่กระจายตัวค่ะ จากนั้นก็ใส่เส้นมักกะโรนีนะคะ ลงไปผัดนะคะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ใครชอบหวานกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ปรุงเอาตามที่รส ปรุงรสนะคะ ตามที่เราชอบได้เลย ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสผัดอเนกประสงค์ค่ะ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมนะคะ กับเซเลอรี่นะคะ จริงๆ ทีแรกปูว่าจะใส่เป็นขึ้นช่ายธรรมดานะคะ แต่ไปดูแล้วนะคะอันนี้มันเหลืองๆนะคะ มันเหลืองแล้วนะคะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า พอดีมีเซเลอรี่ที่ซื้อมาใหม่เมื่อวานเลยเอามาใส่ แทนขึ้นช่ายนะคะ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็โรยหน้านะคะด้วย เดี๋ยวใส่พริกไทยนิดนึง พริกไทยดำป่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูนะคะ มักกะโรนีผัดซอสมะเขือเทศนะคะ ปรุงรสด้วยซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งสูตรซอสนะคะ ผู้จะใส่ลิงก์นะคะ ไว้ที่ช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆ เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ